นักแสดงสมทบชายยอดเยี่ยมครับ สุดท้ายเนี่ย ประกาศออกมาจากผู้เข้าชิงในสาขานี้ ก็มีทั้งเบนกรีสันจาก The Banshee Brian T. Henry จาก Causeway Judd Hirsch จาก Fabelmans แล้วก็แบร์รี่คีโอแกนจาก Banshee เหมือนกัน แล้วก็ Ke Huy Quan จาก Everything Everywhere ซึ่ง ผลสรุปคนที่ได้ก็คือ Ke Huy Quan ของเรา Everything Everywhere All at Once ครับ
นี่ก็เหมือนเทพนิยายเป็นจริงเหมือนกันนะสำหรับคีเนี่ยเรารู้สึกได้ว่าปีนี้ทุกคนมี passion กับรางวัลที่เขาได้รับสูงมากไงแล้วหนึ่งในนั้นก็คือคีนี่แหละที่ขึ้นไปบนเวทีด้วยความรู้สึกแบบรุนแรงมากด้วยความดีใจที่แบบสุดขั้วมากอะไรเงี้ยแล้วเขากล่าวคำขอบคุณได้น่าประทับใจมากเหมือนกันนะที่พูดถึงว่าเขาเกือบจะยอมแพ้ไปแล้วกับวงการภาพยนตร์อะไรเงี้ยกับความที่เป็นนักแสดงเอเชียในฮอลลีวูดที่มันยากสำหรับเขาตั้งแต่ตอนยังเด็กเลยอะหลายๆครั้งที่เขาให้สัมภาษณ์ในรายการต่างๆเนี่ยเขาพูดถึงว่าตอนที่เขาได้รับบทในอินเดียนาโจนเนี่ยมันเหมือนจุดสูงสุดแล้วอะตอนนั้นน่ะ
อ่าอ่าอ่า
ได้ทำงานกับสปีลเบิร์กตอนที่อายุแค่10ขวบอะไรเงี้ยและหลังจากนั้นคือมีแต่ดาวลงเรื่อยๆอะไรเงี้ยแล้วตัวเขาเองเนี่ยเขาก็ดิ้นรนกับภาพจำของ วงการฮอลลีวูดที่ว่าถ้าเป็นนักแสดงเอเชียจะเล่นได้แค่บทตลกเป็นพระรองเป็นอะไรเงี้ยแล้วสุดท้ายเขาก็ต้อง fade ตัวเองหายไปเพราะไม่มีบทอะไรให้เขาเลยจนตัวเขาเองเขาไปทำงานเบื้องหลังไปอะไรไปแล้วอ่ะเขาบอกว่าสิ่งหนึ่งที่ทำให้เขากลับมามีความหวังกับวงการฮอลลีวูดอ่ะคือการที่เขาได้ดูหนังเรื่องหนึ่งก็คือ Crazy Rich Asian
อ่า
แล้วเขาเห็นว่ามันมีการพูดถึงนักแสดงเอเชียในฐานะที่เป็นตัวแทนที่ดีอ่ะไม่ใช่แค่ตัวประกอบอีกต่อไปแล้วอ่ะตั้งแต่วันนั้นมาคือเขาโทรหาเพื่อนเขาเลยโทรหาตัวแทนเขาเลยบอกว่าผมจะกลับไปเล่นหนังคุณหางานให้ผมด้วยอะไรเงี้ยและหลังจากนั้นเพียงไม่กี่วัน Everything โทรหาเขาเลย
เออ
ให้เขาไป casting เลยนี่คือโชคชะตามากอ่ะที่มันแบบทุกอย่างมันลงตัวมากอะไรเงี้ยแล้วสุดท้ายการไป casting ก็ส่งผลให้เขาได้รับบทนี้ก็ถือว่าเป็น moment ที่ดีที่เรื่องราวอ่ะนี่คือ story เลยนะ story รอบนอกเลยนะมันไม่ใช่แค่นักแสดงที่เราชื่นชมคนหนึ่งทำผลงานได้ยอดเยี่ยมที่สุดแล้วก็ขึ้นได้รับรางวัลแต่คือ
อ่า
story เขามา ทุกอย่างมาหมดเลยอ่ะมันไม่ใช่แค่ตัวเขาที่ดีใจนะคือถ้าใครดูคลิปเนี่ยมันจะมีแก๊ง The Goonies ของเขาอ่ะ
อ่า
เขาเรียกว่า The Goonies Never Say Die ของแท้อ่ะคนที่เล่นเป็นเพื่อนใน The Goonies เนี่ยที่เล่นเป็นช้างเนี่ยเขาคือคนที่ทำให้เขาได้บทใน Everything ด้วยนะ
อ๋อเหรอ
นี่คือเพื่อนซี้กันสมัยเด็กเลยแล้วก็โคลี่เฟลแมนที่เป็นหนึ่งในแก๊ง The Goonies เนี่ยเขาก็นั่งชมออสการ์เขาอัดคลิปตัวเองแสดงความดีใจแบบกับคีด้วยเหมือนกันอะไรเงี้ยคือทุกคนยังสนิทกันอยู่อ่ะไม่น่าเชื่อเลยว่าแก๊งเด็กแก๊งนั้นอ่ะยังสนิทกันมากแล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือคนที่ยืนยิ้มแก้มปลีคนคือสปีลเบิร์ก
อืมอืม เฮ้ย สปีลเบิร์กกล้องตัดไปนี่คือยืนยิ้มเลยอ่ะ
ใช่นี่คือความภาคภูมิใจของเขาเหมือนกันนะเพราะว่าคือเขาเห็นเรียกว่าเขาเห็น ศักยภาพของเด็กคนนี้ตั้งแต่ตอนนั้นตั้งแต่สมัย 30 กว่าปีก่อนตั้งแต่อินเดียนาโจนส์แล้วเรื่องของเรื่องคือคีเนี่ยไม่ได้ตั้งใจจะไป casting อินเดียนาโจนส์ด้วยนะก็เคยให้สัมภาษณ์ว่าเขาเนี่ยไปเป็นเพื่อนน้องชายเขามั้ง
อ่า
เสร็จแล้วตอนที่ไป casting อินเดียนาโจนส์ในบท Short Round เนี่ยคือน้องชายเขาทำได้ไม่ดีแล้วเขาเนี่ยเป็นคนไปกำกับให้น้องเขาเล่น
อ๋อ
ไปบอกว่าต้องทำอย่างนี้สิต้อง acting อย่างนี้สิ
เล่นอย่างนี้เล่นอย่างนี้
ทำให้ casting director เห็นแววก็เลยเรียกให้คีเข้า casting ด้วยแล้วเขาว่าได้น้องเขาไม่ได้
จับกลายเป็นว่าคนที่มาด้วยดันได้เว้ย
ใช่ใช่คือเรารู้สึกว่า story ของคีเนี่ยมันมีเยอะมากนี่เขาไปทำงานเบื้องหลังเขาเป็นผู้ช่วยของหว่องคาไวมาก่อนเขาเคยไปเป็นทีมงานออกแบบฉากต่อสู้ของหยวนวูปิงที่ทำงาน X-Men มาก่อน
อ่า
คือเขาดิ้นรนมาตลอดเส้นทางอาชีพเขาแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เขาหลงรักมากที่สุดอ่ะก็คือการแสดงแต่ว่ามันไม่มีพื้นที่ยืนให้เขาเลยในฮอลลีวูดแล้วกัน ปีนี้มันคือทุกอย่างที่มันเปลี่ยนแปลง
พอ Everything Everywhere เนี่ยก็มีกระแสดีมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วด้วยซ้ำอะไรเงี้ยในหลายๆที่อะไรเงี้ยสื่อก็เริ่มให้ความสนใจเขาแล้วเขาก็พูดว่ามีหลายครั้งที่เขาถอดใจแล้วด้วยซ้ำแบบเขาบอกว่ามันคงไม่มีแล้วแหละมันหลายครั้งที่เขาพยายามจะถอดใจแล้วอ่ะจากการแสดงอ่ะทั้งที่เขาก็พยายามเอาตัวเองไปเข้าใกล้ใช่ไหมไปเป็นสตันท์ไปเป็นอะไรเงี้ยออกแบบคิวบูนี่นี่นั่นพยายามจะเข้าใกล้ตำแหน่งเดิมที่เขาเคยได้รับอ่ะซึ่ง
อืม
มันยากนะตอนนี้มันยากแล้วมันดูที่จะห่างห่างห่างออกไป จนมันเริ่มรู้สึกว่าคงไม่ใช่แล้วแหละแต่ผลปรากฏกลับมาได้ว่ะแล้วก็กลายเป็นคว้ารางวัลซะงั้นสปิลเบิร์กยืนยิ้มแก้มปีเลยสปิลเบิร์กปั้นคนมาเยอะแล้วกันแต่ก็คว้ารางวัลได้บ้างแต่ว่าถ้าหวยมาตกที่คีควานนะที่สปิลเบิร์กก็ให้พื้นที่พื้นทางตั้งแต่อินเดียนาเนี่ย ก็เป็น
บทแรกเลยนะนั่นคือบทหนังเรื่องแรกเลยนะ
เออ เออคิดในใจหวยจะไปตกที่ใครวะ
แก๊ง ET ก็น่าคิดนะแก๊ง ET ก็ดังตั้งแต่เด็กเหมือนกันนะ
เออคือแบบหรือไชอาลาบัฟวะหรือว่าวินดีเซลวะซึ่งไม่ใกล้เคียงเลยคือแบบสุดท้ายหวยของสปิลเบิร์กที่ซื้อไว้เยอะๆอ่ะมาตกที่คีควอนอ่ะซึ่งแบบโอ้โห
เนี่ย
work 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 speech ของแกคือแบบแกพูดเสียงดังมากเลยนะแม่ผมอายุ84ปีตอนนี้ดูอยู่ทางบ้านครับผมอยากบอกแม่ว่าผมได้ออสการ์นะครับคือแบบ
ใช่ใช่ ใช่ไม่ละอย่างที่บอกว่า story เขาเยอะมากไงคือไม่ใช่แค่ตัวเขาเองคือครอบครัวเขาเองก็เป็นครอบครัวอพยพจากเวียดนาม
เป็น ที่มาเข้าค่ายลี้ภัยใช่ไหม
ไป ใช่หนีภัยสงครามมาเพื่อจะมาหาชีวิตที่ดีกว่าที่อเมริกาแล้วกันคือทุกอย่างอ่ะมันเป็น moment ที่แบบว่าสั่งสม story ทุกอย่างมาเพื่อ moment นี้คือถ้าไม่ได้เนี่ยถ้าคนอื่นได้เราก็ยังไม่ได้รู้สึกนะอย่างที่เราคุยกันว่าตัวเต็งไม่ใช่เขาใช่ไหมล่ะ
อ่า
แก๊งจากแบนชี่ได้หรืออะไรได้เราก็ยังรู้สึกประทับใจกับบทของเขานะคือมันก็ดี
อ่า
ระดับรางวัลเหมือนกันน่ะแต่พอคีได้อะเรารู้สึกว่าเราประทับใจมากขึ้นแล้วกันเพราะเรารู้สึกว่าเรื่องราวมันบิวอัพมาถึงตรงนี้ได้แบบ มันตอบสนองอ่ะมันตอบโจทย์อ่ะ
อืม เออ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 
<laughs> เออ
คือไม่ได้บอกว่าอันอื่นไม่ดีแต่ในฐานะความเชียร์มันน่ะถามว่าโอเคถ้าเมสซี่
ใช่ใช่
ไม่ได้พาอาร์เจนตินาไปชนะบอลโลกอ่ะมันก็เสียดายไงคือ story มันมาครบแล้วอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
แล้วเราก็จะเป็นอีกปีนึงที่เราลืมถ้าปีที่ผ่านมาอาร์เจนตินาไม่ชนะเราก็จะลืมไปแล้วก็พยายามนึกว่าอ๋อปีนั้นใครชนะนะแต่พอนึกถึงเราก็จะจำได้ว่าปีนั้นนะเมสซี่ story มันเด็ด
<laughs> เออ เออ มันให้ความรู้สึกอย่างที่บิ๊กบอกเหมือนหนังกีฬา underdog อ่ะ
มันเหมือนหนังกีฬาไปแล้วอ่ะมันคือหนังคือทุกคนต่อสู้หมดแต่
เส้นทางไหนที่ยากกว่า
story ของ เส้นทางไหนที่ยากกว่า
เออ
มันคือเส้นทางที่คนเขียนบทชอบมักจะเลือกซึ่งของคีควอนนี่แทบจะอยู่ในช่องของการเขียนบทแล้ว
ปูทางมาทุกอย่างเลยนะ
มันคือภาพยนตร์เลยของคีควอนเนี่ยมึงคือภาพยนตร์เลยดีใจนะดีใจดีใจที่ได้นะ
แล้ว moment ที่เขาได้อะเหมือนเขากลับไปเป็นวัยรุ่นเลยนะ
เออเขามาเจอสปีลเบิร์กเงี้ยแฮร์ริสันฟอร์ดเงี้ย
ใช่ใช่ หลังเวทีด้วยนะตอนที่เขาไปปาร์ตี้อะไรนี่คือเขาแบบ
อ่าอ่าอ่า
มันเป็น moment ที่สุดของเขาแล้วอะถือว่าเป็นอะไรที่เขาเฉลิมฉลองได้เต็มที่แล้วกัน